สวัสดีค่ะ วันนี้มาตำส้มตำกันอีกแล้วเนาะค่ะ ใส่พริกกระเทียมลงไปเลยค่ะ มื้อนี้เป็นตำหอยดองเด้อจ้า ใส่พริกกระเทียมตามด้วยชูรสจ้า และกะกะปิจ้า กะปิใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะคะ น้ำตาลค่ะ เหมือนกันเลยจ้า น้ำตาล ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ค่ะ ใส่ทุกอย่าง โขลกทุกอย่างให้เข้ากัน พริกก็แล้วแต่ค่ะ ตามความชอบของไผของมันเลยเนาะ ใส่น้อยเผ็ดน้อย ใส่หลายเผ็ดหลาย คือว่านั่นล่ะจ้า แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ บางคนก็บ่มักใส่ถั่ว เพิ่นว่าใส่ถั่วแล้วมันจืด ตามด้วยมะขามเปียกค่ะ ตามด้วยมะขามเปียก แล้วก็มะเขือเทศเลยจ้า ใส่ลงไป หั่นๆ นะคะ ใส่ลงไป บางคนเพิ่นบ่มักหั่น เพิ่นว่าตำให้มันแตกไปเลย ก็แล้วแต่เลยนะคะ ใส่มะกอกค่ะ มะกอกลงไปจ้า มื้อนี้ใส่ไปสองหน่วยนะคะ มะกอกใส่สองหน่วยค่ะ ใส่เข้าไป หั่นเข้าไปเลย หน่วยนี้มันอยากดิบๆ แน่เนาะ ใส่เข้าไปเลยจ้า มะกอกแล้วก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากันก่อนจ้า ตำทุกอย่างให้เข้ากันนิดนึงนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้ว โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก พอทุกอย่างเข้ากันแล้วใส่หอยดองเข้าไปค่ะ บ่ใส่มะนาวนะคะมื้อนี้ เพราะว่าหอยดองมันจะเปรี้ยวแล้ว ก็ใส่ปูนาเข้าไปค่ะ ใส่ปูนาไปสามตัวเลยค่ะ ใส่ปูนาเข้าไปสามตัวแล้วโขลกให้เข้ากันค่ะ โขลกพอให้มันเข้ากันซื่อๆ เนาะค่ะ บ่ต้องให้ตำให้ละเอียด เดี๋ยวปูมันแตก แล้วก็ตามด้วยปลาร้าจ้า โขเล โขเล โขเลให้เข้ากันนิดนึงค่ะ โขเลให้เข้ากันนิดนึง แล้วก็ตามด้วยเส้นมะละกอ มื้อนี้ขูดเอาแล้วค่ะ ขูดเอา อยากกินแบบขูด บ่อยากกินแบบสับ มื้อนี้อยากกินนิ่มๆ แน่ค่ะ ก็เลยต้องขูด แล้วก็โขลก โขลก โขลกทุกอย่างให้เข้ากันจ้า เป็นตากินบ่คะ เป็นตากินแล้วเนาะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน โอ้ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็โคเลมาอ้างก่อน โคเลมาอ้างก่อน เอาซิมแหน่ ซิมแหน่ โอ้ย จะแม่นซิมหลายเทื่อเนาะ พู้น ตักใส่จานเลยค่ะ สีสันน่ากินบ่จ้า มาเด้อ มาเด้อจ้า มากินนำกัน ส้มตำหอยดองค่ะ